มันตึ๊ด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 นะแต่ทำไมมันไม่เด้งสักที ดับเบิลยู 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 บางกอก
สองแสนสองครับ
โอ้ยน่าจะข้อสุดท้ายครับสองแสนสองนะครับ นี่สองแสนสองครับ
เย่
มาแล้วครับ
กินกินกินปังโกกินปังโก
ครับผมครับผม
เดินเข้ามาหยิบเลยนะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่
จัดหนักๆเลยจัดหนัก
ไม่ไม่เข้ามาเลยเข้ามาหยิบ
อ๋อมีมีปลาตั้งโขด้วยพี่นุพี่นุ
ๆ
เติมพลังก่อน
เติมพลังปลาน้ำโขครับปลาน้ำโข
พี่โต๊ะพี่โต๊ะ สวัสดีครับเท่าไหร่แล้วพี่
สองพันเจ็ดแล้วเดี๋ยวครบ
อ๋อ ต้องเข้าแล้วนะครับ
เข้าเข้าเซเว่นไปซื้อนะครับซื้อเอง
สามร้อ
โอเคครบเรียบร้อยจบ
ย
mission
โอ้ของผมได้มาสามพันหนึ่งร้อยนะ
stop เลยนะ
พี่ต้น
เนี่ยเหมือนกันเนี่ย
ก็กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลย
อันไหนก่อนนะ
อ๋อ
อะไรแล้วแล้วก็กรุณา
กดเข้าไปกรอกอ๋อ
อ๋อนี่ก่อนใช่ปะ
อ่า เข้าไปในนั้นเลยครับ แล้วก็กรุณา
เออ
ดีดีพิเก้พิเก้
อ่านั่นนะครับ
แล้วก็ใส่ password
นี่ครับใส่ password แล้วก็กดเข้าร่วมเลยใช่ไหมพี่เจ
ได้ครับผม
ครับแล้วก็กดเข้าร่วม โอ้ตอนแรกจะตามกลุ่ม City Run Club ครับแอปมีปัญหาเหลือสามคนแล้วครับเนี่ยพี่นุแล้วก็น้องต้นครับ
ครับ
ลบลมใหม่ครับ
ตัดได้ก็ตัดนะครับคลิปนี้ <laughs> ตอนแรกจะออกกลุ่มใหญ่ ไปครับไปไปตอนนี้
ไปกดเลยมา
ได้แล้วครับไป
อ่าร้อยแล้ว
อ่า
checkpoint แล้ว
อ้าวร้อยมาแล้วร้อยมาแล้วร้อยมาแล้ว
อ่า
แรกร้อยแรกครับ
อ้าวร้อยแรกร้อยแรกโอ้ดีใจแอปใช้ได้แล้วครับ
สำเร็จสักที
สำเร็จครับสำเร็จโอ้เหลือเหลือตกขบวนอยู่สามคนครับ คนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวพี่ป๊อกสวัสดีครับ ผมเพิ่งเริ่มครับร้อยแรกครับผม สวัสดีครับเด็ดช่อง HugRun ครับ ซิตี้รันมันฟันเวอร์ซีซั่นที่สามเริ่มต้นขึ้นแล้วครับออกตามล่าเก็บแต้ม สามพัน คะแนน
เนี่ยพาร์ทอยู่ตรงเนี้ยต้องไป
อ่ะ แหมสองแล้วสองร้อยแรกก็เหงื่อมาแล้ว สามร้อยแล้วครับสามร้อยอยู่หน้าตึก ตึกใหม่เลยนะครับปาร์คสีลม
ไหนต่อเลยพี่
อาคารนี้เพิ่งสร้างใหม่ครับปาร์คสีลม
ตรงไปใช่ไหม เนี่ยหลุดหลุดดูแล้ว ได้อะตรงไป
นี่ครับ อันนี้มาแบบไม่มีแผนกันใช่ไหมครับ
หรือว่าเข้าไปคอยซอยคอนแวนต์ได้อีกร้อยหนึ่ง ไปมหานครแล้วเราวนเข้าไปละ
นี่ปัญหาก่อนปุ๊บตอนนี้ต่อ ทำทาย
อ่าเอ็มพายนี่เนี่ย ใช่ป่ะนี่เอ็มพายป่ะ
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงนี่ครับ
เออ
สะพานสาทรแล้ว ห้าร้อยแล้วเหรอ
สองคนมาเขาอ่านเรา
อ้าว ต้นทำไมหกร้อยอ่ะ
ไม่รู้
คนมองเปล่า
เฮ้ย วิ่งห้าร้อย
เออห้าร้อย
เออห้าร้อยสองคน ต้นอ่ะ
แม่เขาไปก่อนนะเขามีคนเกินมาเหมือนแต้ม
ใช่หกร้อยนะ
ต้นมาหกร้อยอ่ะ
แต้มมันเบิ้ลมามันเบิ้ลมา
ช่วง ให้คะแนนพิเศษ ไม่เนี่ยไม่งั้นเราวนกลับนี่มันก็จะจบแล้วนะ มันต้องวนไปไงต่อดูรูปหน่อย
ไปเก็บไอ้นี่ป่ะเนี่ยตอบคำถามสีเหลืองเหรอ นี่ครับสะพานสาทร นี่ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งครับ สะพานสาทร มีกล้องไหมพี่ไม่มีกล้องเลยเหรอ ครับจุดนี้ อ่า เป็นตึกมหานครนะครับ ก็จะเป็นจุดถามตอบคำถามนะครับ นี่ครับ สาธุ ตึกมหานคร ก็จะมีเพื่อนๆนักวิ่งแวะถ่ายรูป มีเพื่อนๆนักวิ่งแวะถ่ายรูปแล้วก็ตอบคำถามกันนะครับ สวัสดีครับ
เจ็ดแปด
ขึ้นยังพี่
ขึ้นแล้ว
พี่แต้มไม่ขึ้นครับ ตัวนับไม่ขึ้น คำถามยังไม่ขึ้นนะครับเนี่ย มันตึ๊ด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 นะแต่ทำไมมันไม่เด้งสักที
ห้าสิบเมตรที่ต้องไปขวาเนี่ย
เมื่อกี้แสดงว่าเลยตรงนี้ฮะ ครับเนี่ย โอ้แต้มตรงมหานครนี่ขึ้นยาก เจ็ดแปดเนาะ ต่อคำถามที่ตึกมหานครแป๊บนึงนะพี่โอ้กว่าจะได้ checkpoint นี้นะครับ สามร้อยก็เป็นแปดร้อย
นี่คริสเตียนถูกป่ะ อันเนี้ย
ใช่ใช่เรื่องเรื่องนั้น
อ่างั้นไปขวาคริสเตียนก่อนแล้วก็วนไปนู่น
แม่เข้าไปนี่ก่อนในซอยก่อนก่อนถึงวิเทียน
ไหนอ่ะ
เนี่ยในซอยมีอันนึงเนี่ยเนี่ยเออ
นี่เหรออ่านั่นแหละ
อ่า
อ่าเป็นเป็นพื้นที่ของโรงแรม
ที่เราจ่ายค่าแท็ก
ดับเบิลยู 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 บางกอก ก็เป็น พื้นที่ของโรงแรม ดับเบิลยู บางกอกนะครับ เป็นตึกเก่า
ตอบว่าอะไร
มาลุ้นลุ้นกันว่า
จะผิดอีกหรือไม่
ผมเจ๊ก่อน
ตอบ
คำถามมันจะขึ้นเร็วหรือเปล่า
เนี่ยเด้งแล้ว
เด้งแล้ว
ของผมยังไม่เด้งอีกนิดนึง
เด้งแล้วตอบ
อ้าวได้แล้วเด้งแล้วครับเด้งแล้ว คำตอบคำตอบ
ห้า
อะไรเนี่ย
ห้า
ฮะ
ใช่ป่ะ
พี่ใส่เอง ห้าคน
อ๋อ
ห้า
คำถามว่าอะไรเนี่ยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนในปีคศหนึ่งแปด
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ห้าหกมีนักเรียนไทยกลุ่มแรกที่มีบันทึกไว้กี่คนเนาะคำตอบห้าคนนะครับขอบคุณ
ครับ
ห้าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปไหนต่อตรงไปป่ะ
นี่ห้าคน
ถ้าตามไปก็ได้ตอนนี้เราให้ตรงไปแล้วอ้อมกลับมานี่ เราอ้อมกลับมานี่
สามร้อย พี่เต้สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เก็บแต้มไหมพี่เนี่ยอ๋อครับสู้ๆ วันนี้ก็เจอเพื่อนๆนักวิ่งหลายกลุ่มเลยนะครับทั้งวิ่งออกกำลังกายวิ่งเก็บ เก็บระยะ วิ่งเก็บแต้มของซิตี้รันก็มีนะครับเยอะมาก ไกด์เราก็จะเป็นพี่นุกับน้องต้นนะครับ เราเป็นคนตามครับ
วัดแขกวัดแขก
ยี่สิบสี่
ก็ใกล้แล้วเนี่ย
วัน จันทร์ยี่สิบสามแม่อังคาร
อ่า
อังคารมีงานปิดถนนด้วยนะครับ
ใช่ใช่ปิดซ้ายขวาเลย ตรงนี้คนยิ่งแน่นเลย
นี่ครั้งที่แล้วเราเข้าไปซอยนั้นป่ะ
ตอนนี้ถึงวัดแขกแล้วนะครับ พันสาม
ได้แล้ว
อ้าวแสดงว่ามันได้แล้วเหรอ
นะ
เฮ้ยพี่เด็ดได้ได้ยัง
พันสาม
มันต้องพันสามเพราะน้อยกว่าผมคนละร้อยอ่ะ
อ่าถูกแล้วงั้นอ่ะ
อ่ะไปไงต่อ
นี่พันหนึ่ง ขวา
ขวานะอ่ะไป
ขวาไปริมคลองนะต้นตะเกียบแบบเนี้ย
ครับเพื่อนๆที่มา เก็บแต้มนะครับจุดจุด checkpoint อาจอาจจะไม่ตรงนะครับบางคนอาจจะได้บางคนอาจจะไม่ได้เป็นที่ จี พี เอส ครับ อย่างอย่างของผมเนี่ยแต้มเก็บตั้งแต่อยู่ข้างล่างของพี่ต้นกับพี่นุมาเก็บอยู่บนสะพานลอย เนี่ย
ทางเนี้ย
มาเก็บอยู่บนสะพานนะ แต่ของผมเก็บตั้งแต่อยู่ตรงนู้นครับตรงนู้นข้างล่าง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ถือโทรศัพท์แล้วก็เก็บแต้มก็ไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนก็จะเก็บแต้มได้ง่ายบางคนก็เป็นที่
ยาวเลยเนี่ย
จีพี
ไปสมบูรณ์
เอส นะครับ
ใช้เวลาเยอะอยู่นะ
โภชนา
อ่าอยู่แถวนี้จะเป็นสมบูรณ์โภชนา ตอนนี้เรามาถึงหน้าสามย่านมิตรทาวน์คำถามคำตอบมาแล้วครับนี่ครับ คำถามคือสามย่านมิตรทาวน์มีพื้นที่ให้บริการกี่ตารางเมตรครับ
สองแสนสองครับ
โอ้ยน่าจะข้อสุดท้ายครับสองแสนสองนะครับ นี่สองแสนสองครับ
เย่
มาแล้วครับ
เรียบร้อยพันเก้าแล้ว
เรียบร้อยครับ
อีกหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เตอพันแปดครับผมพันแปด
ผมพันหกครับ
อ้าวพี่นุพันหกอ้าววันนี้พันเก้าโอ้โหนี่ครับ
ไปพลาดคะแนนนี้
มามาพร้อมกันสตาร์ทพร้อมกัน
แต่เป็นเพราะระบบนะ
อ่า พี่พี่นุพัน
เป็น error พัน
พี่นุพันหก
หก
ผมพันแปดแล้วน้องต้นพันเก้าก็ก็เป็นที่ระบบ
ต้นพันเก้า
จี พี เอส นะครับเพื่อนๆนักวิ่งก็ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสนะครับประมาณนี้อยู่แล้วบางคนก็เกินบางคนก็ไม่ครบ ประมาณนี้ครับ บางจุดบางจุด จี พี เอส จับง่ายบางจุดจับยากเดินวนหาหลายรอบถึงจะขึ้นคำตอบคำถามครับนี่ครับ สามย่านมิตรทาวน์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราไปไหนต่อพี่ทีนี้
เจอที่ไรลำบากทุกทีเลยครับ ไม่เจอตอน
ครับ
ตอนสบายไม่เจอเจอตอนวิ่ง
แล้วก็ไปนี้ใช่ไหม
สถานีต่อไปเลยครับ
เฉียงไปอ่ะตามเขานะโอเค ต่อไปอะไร เริ่มตึงแล้วเนี่ยเมื่อวานวิ่งยี่สิบ เมื่อวานวิ่งมาแล้วยี่สิบ
เมื่อวาน อ๋อเหรอเมื่อวานสิบสิบสามเอง
ตอนเย็น ลุยฝน เอฟเฟกต์เริ่มมาแล้วเนี่ย
มาอีกจุด checkpoint นะครับหัวลำโพงครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับ หัวลำโพงหนึ่งร้อยหรือสามร้อยพี่
ร้อยเดียว
อ๋อหนึ่งร้อย
แต่ก่อนมันเป็นจุดสองสาม
อ่าแต่ก่อนมันจุดตอบคำถาม หัวลำโพง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เปิดร้อยปีไปไงวนกลับทางเดิม
ใช่ใช่
โอเคแล้วก็จะได้ละใกล้ละ
ร้อยปีเข้าบรรทัดทองไงเราตรงข้ามทางด่วนเราเลี้ยวเข้าไป
ใช่ใช่ เออนั่นน่ะ
เมื่อกี้ที่เราเลยมา
อ่า
โอเค เนี่ยตามนี่เขาเลยเนี่ยเขาก็ไปร้อยปีแล้วใช่ไหม
อ๋อวิ่งกลับเหมือนกัน
อ่า ขาดก็ค่อยไปซ่อมแถวนั้นเอา
ทั้งเยอะหรอกสามพันก็ได้จับลุ้นเหมือนกัน
เออเท่ากันอ่ะมันอยู่ลุ้นดวง
เออ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะ
แต่ถ้ามันเอาระยะ
อ่า
ค่อยว่าอีกแบบ
อ่าสวัสดีครับ
กลับแล้ว
ครับผม <laughs> ครับผม เรียงอยู่
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
สู้ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปได้เหรอ
มันเป็นด่วนหรือเปล่าพี่ ไปเข้านี่ก็ได้พี่ไปย้อนไปนี่แหละ
เรียบด่วนอ่ะ
ตอนนี้มา เส้นบรรทัดทองนะครับ
แหล่งอาหารแหล่งรวมอาหาร
จะเข้าอุทยานร้อยปีแหล่งรวม
ร้านอาหาร
ร้านอาหารตอนเย็นเลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ตอนเย็นตอนกลางคืนนี่เพียบเลยครับคนแน่นเลย เส้นบรรทัดทองนะครับใกล้ๆกับ อุทยานร้อยปี อุทยานร้อยปีจุฬาครับ โอ้ตรงนี้ก็นักวิ่งมาเพียบเลยครับ
ตรงไปอย่างเดียวอ่ะตอบอะไรวะ
พอร้อยมันขึ้นแล้วเนี่ยตรงไปค่อยมีตอบคำถามใช่ไหม
ได้ เกลียดวิ่งแล้วนะ
รู้รูทเราเนี่ยไม่มีใครอยากตามรอยแน่เลย ครับพี่นุ
ไม่มันคือตามรอยรุ่นนี้แหละแต่ว่าเขาวิ่งเราวิ่งเราวนเราวิ่งกลับนะย้อนกลับมาเออวิ่งกลับฝั่ง
อ่า อ่าใช่ใช่ กี่แต้มแล้วครับพี่
พันแปดครับพันเก้าแล้วครับ
โอ้โหพันแปดพันเก้า
ต่อไปจะไปจุด ตอบคำถามต่อไป ตรงสเตเดียมวัน ยอดคะแนนก็น่าจะใกล้ครบแล้ว ขาก็จะไม่ไหวแล้ว
<laughs> มาถึงจุดนี้เราก็มาตอบคำถามที่สเตเดียมวันนะครับด้านหน้าสเตเดียมวันมี คลินิกออกกำลังกายของหมอเมย์พอดีครับกำลังจัดกิจกรรมอยู่เดี๋ยวแวะแวะตอบคำถามแล้วก็ ดูกิจกรรม ขึ้นยังพี่
ขึ้นแล้ว
คำตอบอะไรนะ
หนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้าครับคำตอบ
อ้าว
เอ้า
เอาออกจาก โอ้ผิดพลาดครับ เอาเอาออกจากกระเป๋าแล้วทีนี้ มันตอบให้ไปแล้วแต่ทีนี้กลายเป็นตอบผิดครับยังไม่ได้กดมันเด้งขึ้นมาแล้วไปกดโอเค
ตอบอะไรอ่ะ
ไม่ได้ดู
หนึ่งเก้าห้าเก้าต้น
อ๋อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดนะครับ คำถามคำตอบมันขึ้นมาออโต้แล้วพอดีหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าก็ กด กดตอบคำถามไป ก็เป็นตอบผิดนะครับ พลาดแล้วพลาดแล้ว
แต่เนี้ย parking เริ่มบ่าย ไม่ไม่ได้กิน ก็เริ่มบ่ายสองแต่ตอนนั้นอ่ะเป็นคนซีเรียสมาก กินกินกินปังโกกินปังโก
ครับ ครับผมครับผม
เดินเข้ามาหยิบเลยนะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่
จัดหนักๆเลยจัดหนัก ไม่ไม่เข้ามาเลยเข้ามาหยิบเลย
อ๋อมีมีปลาต้องโกด้วยพี่นุพี่นุ
แล้วสุดท้ายเลยกลายเป็นตอนช่วงนั้นโม่
นี่จุดจุดจุดที่พี่ป๊อกกับหมอเมย์นะครับมีปลาต้องโก
เราโคตร
บริการ
ได้แค่ออฟเซ็ตเวลา
นี่ครับ
ซีเรียสเกินไป
มีปลาต้องโกบริการพี่นุใส่ถุงได้ ใส่ถุงนะครับสามคนเดี๋ยวไปกินข้างนอก
นี่
นี่ครับ โอ้มีปลาต้องโกบริการครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ ปลาต้องโกอภินันทนาการจากพี่ป๊อกครับ
ทำน่ากินอ่ะ
ใหม่
ทำอ่า
เอาทุกตัว
วิเดทาน เติมพลังก่อน
เฮ้ยพอแล้ว
เติมพลังปาตังโกครับปาตังโก
เออใช่
โกไหมครับ
ทันหรือเปล่าเนี่ยทันหรือเปล่าโอ้สวัสดีพี่ซิตี้รันครับซิตี้รันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
เก็บแต้มใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อสู้ๆครับ กลุ่มซิตี้รันครับนะครับ ตรงนี้เป็น สนามศุภชลาศัยครับสนามกีฬาแห่งชาติครับ นี่ครับ จ็อกเลยไหมล่ะพี่จะได้ทัน ออกจ็อกเลยก็ได้ถ้า โทษครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กสกายวอล์กมาบนคลอง
เนี่ย
อ๋อ
หนึ่งสอง
ให้ทำ
แล้วก็เนี่ยวนแล้วก็มานี่นี่นี่
อ่าอ่า โอเค
โอเคครบ
อาสยามก่อน
ไป ตรงยาวก่อน เฮ้ยลงฝั่งฝั่งนี้ป่ะเออลงนี่ลงนี่
อีกเจ็ดร้อยครับเอาแค่สามพันพอ
ใช่ครับ
ขึ้นไปต้องขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบนครับอยู่ตรงกลางเลย
ครับ
ใช่ใช่นะแถวหน้าหอศิลป์ครับ
ได้แล้วครับ
ต้นได้ยัง
ได้แล้วครับ ชีวิตผมไม่เคยที่อยากจะมาทำเป็นแบบนี้เลยนะ ทำไมมันต้องดิ้นรนขนาด
สองพันสี่แล้วครับ แต้มหายไปสองร้อยเพราะว่าตอบคำถามผิด
ครับ
ครับ
ต่อไปต่อไปก็ครับผมใช่ไหม
ไหน
ครับผมก่อนต่อไป
ขวาเนี่ยขอนี่ไงผมเลยเดินสาขามหาพรหมเราไป
ช่วงนี้เป็นวัยรุ่นสยามครับ
กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยมีงานโค้กอ่ะ
อ๋อ ฟรีไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีนะแต่เขายังไม่เปิด
<laughs> ตอนบ่ายคนเยอะแน่เลย
แต่เริ่มออกแล้วนะครับ
ครับผม ผมอยู่นะต้นเร็วเลย
อุ้ยร้อยห้า
เหรอ อ้าว คำถามใหม่มาแล้วครับตรงเอาให้พี่พี่พี่กล้องกล้อง
ครับ
ไม่ได้ท่าวิ่งไม่เป็นไรเอารูปไว้ก่อน
ไปเอาไปเอาข้างหน้าไปเอาข้างหน้าต่อไปข้างหน้า
ครับครับผม มาถึงศาลพระพรหมนะครับพิธีบวงสรวงศาลท้าวมหาพรหมตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรครับวันที่เก้านะครับ
เก้า
เย้
ดีมาหาย
ครับ
ต้นมา
สามร้อยแต้ม
แล้วนี้ก็ถ่ายให้
โชว์แอปด้วยไหม
ครบแล้ว
โอเค
การมาถ่ายรูปก่อน
ดีนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะชูชูอย่างนี้ชูอย่างนี้อ่ะชู
พี่โต๊ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวผมหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ นะครับโอเคครับ
เก้านะพี่เก้า ครับมาถึง ศาลพระพรหมตอนนี้ สองพันเจ็ดแล้วครับสองพันเจ็ด อีกสามร้อยครับวกไปสวนลุมครับตอบคำถามสวนลุมก็น่าจะครบแล้วครับ ถ้าไม่เกิดข้อผิดพลาดในตอนตอบคำถามก็น่าจะ ขาดแค่ร้อยเดียวนะครับแต่พอดีไปกดตอบคำถามที่ วัน สเตเดียมวันนะตรงสเตเดียมวันตอบคำถามผิดก็ได้มาแค่หนึ่งร้อยนะครับ อ้าว อ๋อวิ่งมาตรงจะถึงสวนลุมมาเจอพี่หลวงครับ แก๊งพี่หลวงนะสวัสดีครับเท่าไหร่แล้วพี่
สองพันเจ็ดแล้วเดี๋ยวครบ
อ๋อ ตอบเก้าพี่เก้าเก้าศาลพระพรหมตอบเก้าใช่ไหม
เก้า
เก้าตีจ้า
เก้าเก้าคำถามตอบเก้าวันที่เก้า
ยัง
ยังไปครบสวนลุม
ยัง แหมตอบปัญหาผิดยังมีเลยพี่กดเร็วไป <laughs> นี่เจอเจอพี่หลวงเดอะซีรีส์ครับ
สวัสดีครับ
พาน้องๆมาวิ่ง
เขาเทกันหมดเลยเหลือคนเดียวก็เลยมาวิ่งกับเขา
เออโอ้ โอเคพี่ไอเจอกัน
เออ
เจอกัน
ฮายสวัสดีครับ
งาน
สวัสดีครับ
วิ่งอื่นวิ่งอื่น
ครับผม
การวิ่งด้วย
ไม่ใช่ยืนคุยกันเวลาหมด <laughs> ลืม
ใช่แต่ต้องเลย ตอนเข้าสวนลุมเลย ถูกแล้ว
ก็เท่ากับตอนนี้ สองพันแปด อยู่รถ บี ที เอส ลาดดำรินะครับแล้วไปเอาแต้มที่สวนลุมสามร้อยก็ ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ตามเป้าครับ รอบนี้ไปไปแบบหลงๆนะครับหลุดจากกลุ่มก็ ครับครับ นี่ครับ เพื่อนๆนักวิ่งก็เก็บแต้มกัน ช่วงแรกแอปมีปัญหานะครับก็เลยหลุดจากกลุ่มใหญ่ก็เหลือกันแค่สามคน Pocari ต้องเข้าแล้วครับเนี่ยซ้อมตอนไหนไปวิ่งงานไหนก็ไม่พลาดที่จะดื่ม Pocari sweat ครับ
เดือดทุกครั้งเลย
ต้องเข้าแล้วนะครับ
เข้าเข้าเซเว่นไปซื้อนะครับซื้อเอง จุดสุดท้ายนะ
ครับจุดสุดท้ายแล้วนะครับเราจะเข้ามาเก็บที่ศาลาแปดเหลี่ยมที่สวนลุม ตอนนี้เราก็เดินย้อนสอนนะครับเพื่อนๆนักวิ่งก็ ออกกำลังกายกันเพียบเลยครับ ห้ามตอบคำถามผิดนะครับผมมีโอกาสแค่ครั้งนี้แล้วนะครับ ตอบคำถามผิดไปครั้งแล้วครั้งนี้ต้องต้องตอบให้ถูกนะครับ อ๋อมาแล้วครับน้องต้นครับนี่
ถอยขึ้นแล้ว
คำถามมาแล้วครับสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยชื่ออะไร
ตอบสวนลุมป่ะ
โหคำตอบน่าจะสวนลุมเลยแหละครับ
สวนลุม ที่นี่ที่นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คำตอบสวนเฮ้ยเกือบกดผิด <laughs> ใจเย็นๆครับใจเย็น
ใจเย็นนะครับสุดท้ายแล้ว
สวนลุมพินีครับ
มาแล้ว
ใช่อ้าวสามคนแล้วครับตอบแล้วครับ
โอเคครบเรียบร้อย
พี่พี่นุโทรศัพท์ออกไปหน่อยหนึ่งอ่านี่มาแล้วครับ
มาแล้ว
สามร้อ
โอเคครบเรียบร้อยจบ
ย
mission
โอ้ของผมได้มาสามพันหนึ่งร้อยนะ
stop เลยนะ
ตอบเลย
ครบแล้วนะครับ
stop ไหมอะ
สามพันหนึ่งร้อย
ตอบแล้ว
ก็ทำการกด stop นะครับเพื่อนๆที่เล่นเกมเสร็จกด stop ตรงนี้ กดจุดนะครับ
ย่าเย่ nice job
แล้วก็สามารถแชร์ได้นะ ครับ
Go to feed ก่อน
นี่ครับ route route ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่มีมีทับเส้นเดิมนิดหน่อย นี่ route โพสต์ไปยังหน้า feed ได้เลยครับ นี่พิมพ์อะไรก็ได้
อือฮึ ใช่ใช่
นี่ครับ
สามพัน สามพัน
เรียบร้อยครับ นี่ก็ถือว่าจบภารกิจนะครับ นี่คือถือคือทำถูกต้องตามกฎกติกาที่เหลือก็จะเป็นรอลุ้นรางวัลอย่างเดียวครับ แล้วก็ไปดูหน้าฟีดตัวเองได้นะครับ ว่าโพสต์ไปเปล่านี่ครับ สามพันหนึ่งร้อย ใช้เวลาไปสองชั่วโมงสามสิบสี่นาที
โอเค
สิบห้ากิโลเมตรนี่เพราะว่าวิ่งทับเส้นเดิมบ่อยนะครับ
วิ่งวนไปวนมา
<laughs> วิ่งวิ่งวนไปวนมาโดยไม่มีแผนนะครับ ก็เลยทำให้ทับเส้นเดิมระยะทางก็เลยเพิ่มมากขึ้น เพื่อนๆที่มาวิ่งก็
วางแผน
วางแผนดีๆนะครับไปตามแผนที่ตัวเองวางง่ายที่สุดนะครับ
เฮ้ยผมสิบห้าโลเป๊ะเลยนะ
ผมสามพันหนึ่งร้อย
ในเนี้ย ในเนี้ยสิบห้าโลเป๊ะเลย
อ๋อ น้องต้นได้สิบห้ากิโลระยะ
ใช่เป๊ะเลยระยะสิบห้ากิโล
อ๋อแต้มแต้มแต้ม
ตามสามพันสี่ร้อย
แต้มสามพันสี่ร้อยได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ
เอาแค่นี้พอ
ได้เยอะกว่าคนอื่น พี่นุล่ะ
เอาไว้ไป
สามพันหนึ่งครับ
อ๋อ พี่นุได้มาสามพันหนึ่งเท่ากันกับผม
เอาไว้เป็นลุ้นดวงเอา
ใช่ ตอบผิดไปหนึ่งข้อ
อ่าตอบผิดไปหนึ่งข้อ
ต่อให้ ปะไปพี่ไปเดินตรงไหนต่อปะ
โดน ไปหา
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการวิ่ง ซิตี้รันมันส์ฟันเว่อร์ซีซั่นที่สาม
สัปดาห์แรก
ของ
สัปดาห์แรก
สัปดาห์แรกครับ week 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 แรก mission แรก เพื่อนๆที่ลงทะเบียนทันใน week
ก็ยังเหลืออีกสี่ครั้ง
สอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ route แต่ละ week อาจจะไม่ซ้ำกันนะครับ ขอบคุณนักวิ่งทุกๆท่านที่กดเข้ามารับชมและกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ เกาเหลาปลาเกาเหลาปลา ถ่ายไว้ครับ